หนุ่มลาวว่าแม่ค้าฝั่งไทยติดราคาเฮ็ดหยังพี่น้องนะครับผมเนาะ เสียเวลาซื่อๆ เพิ่นว่านะครับ ติดราคาลูกค้าก็หายเบิดแล้วครับผมเนาะ เพิ่นว่าแม่ค้าฝั่งไทยนี่คิดจั่งใดนะครับผมเนาะ ที่ติดป้ายทุกร้านนะครับผม แบบนี้นี่ฝั่งลาวนะครับ ลูกค้าหนีเบิดนะครับผมเนาะ เพราะเหตุผลนี้นะครับผม แม่ค้าฝั่งลาวเขาถึงบ่ติดป้ายนะครับ หนุ่มลาวคอมเมนต์เดือดนะครับพี่น้องว่า ถ้าติดป้ายแล้วนะครับผมเนาะ คนไทยนี่คิดจั่งใดนะครับ ติดป้ายแบบนี้นะครับผม ลูกค้าเขาหนีเบิดนะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวนุสิพามาเบิ่งนะครับว่าแม่ค้าฝั่งไทยเพิ่นติดป้ายทุกร้านนะครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับ หนุ่มลาวว่าติดเฮ็ดหยังเสียเวลานะครับผมพี่น้องเอ๋ย เสียเวลานะครับ เสียเวลาค้าขายเพิ่นว่านะครับ เบิ่งๆ นะครับผมเนาะ ฝั่งไทยเพิ่นติดป้ายกันทุกร้านนะครับพี่น้องครับผม หนุ่มลาวคอมเมนต์เดือดพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับผม หลังจากที่บ่าวนุได้ถ่ายคลิปเนาะ ลงนะครับผมว่าแม่ค้าฝั่งไทยนี่เขาติดป้ายนะครับ ทุกร้านกันเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแบบขายของขายของนะครับพี่น้องนะ คือติดป้ายทุกร้านนะครับ ราคาอาหารนะครับผมจะเป๊ะนะครับพี่น้อง จะเป๊ะเลยนะครับผมเนาะ เห็นแบบนี้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ราคาแบบเป๊ะนะครับผมเนาะ ราคาอาหารต่างๆ นะครับ คนลาวบอกว่าพี่น้องเอ๋ยนะครับผม ติดเฮ็ดหยังเพิ่นว่านะครับผม เสียเวลาทำมาหากินนะครับผมเนาะ เพราะว่าอยู่ฝั่งลาวนี่บ่ติดนะครับผม ลูกค้ากะแน่นนะครับพี่น้องนะ แน่นทุกร้านนะครับ แต่ว่าเมืองไทยเนาะ เพิ่นติดป้ายทุกร้านนะครับผม เห็นบ่ครับพี่น้องนะ ราคาอาหารนะครับ นี่นะครับผมเนาะ ราคาอาหารจะเป๊ะเลยนะครับผม 70 บาทนะครับผมเนาะ นี่แหละครับเมืองไทยนะครับพี่น้องเอ๋ย เพิ่นติดเฮ็ดหยังนะครับ ติดเพื่อความโปร่งใสนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ อันนี้ราคานะครับผม อาหารทุกอย่างเนาะ นี่ครับพี่น้องนะครับ นี่ขนมครกนะครับผม 30 บาทนะครับ คือทุกร้านนะครับพี่น้องนะครับ จะติดป้ายทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะ อันนี้คือหนุ่มลาวนะครับ มาคอมเมนต์เดือดนะครับ เขาบอกว่าติดป้ายทำไมนะครับผม เสียเวลานะครับพี่น้องนะ เสียเวลานะครับ ฝั่งลาวไม่ติดป้ายเลยนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าติดป้ายไปแล้วนะครับ คือคนจะไม่ซื้อเขาประมาณนี้นะครับผม ความคิดของเขานะ อันนี้คือหลังจากที่ผมได้ถ่ายคลิปลงนะครับพี่น้อง ที่ว่าแม่ค้าฝั่งไทยเขาโปร่งใสนะครับผม หนุ่มลาวมาคอมเมนต์เดือดนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับผม ราคาอาหารอยู่ฝั่งไทยพี่น้องครับ จะติดป้ายชัวร์ๆ นะครับผมเนาะ เนี่ยนะครับผม น้ำส้มนะครับ 25 บาทนะครับ 20 บาทเนาะ อันนี้คือราคาแบบเป๊ะนะครับผม เรามองไปเห็นเนี่ยแบบว่ารู้เลยนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่นะครับพี่น้องเนาะ คือแบบจะซื้ออันไหนนะครับผม คือง่ายๆ นะครับ อันนี้คือความโปร่งใสเนาะ สมมติว่านะครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง สมมุติว่านะครับผม ราคาไม่มีนะครับ อันนี้คือไม่รู้ว่าถ้าเป็นที่บ้านผมเนาะ แม่ค้าอาจจะเรียกราคาเอานะครับผม ขายคนหนึ่ง 20 บาท คนหนึ่ง 30 นะครับ คนหนึ่ง 2 บาท 3 บาทก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะ อันนี้คือความโปร่งใสพี่น้องนะครับผม ราคามันจะติดเบ้อเร่อเท่อนะครับพี่น้องนะ แต่ละร้านคือแบบราคาจะเป๊ะนะครับผม เห็นไหมครับพี่น้องนะ อันนี้เนี่ยครับผม น้ำดื่มนะครับ ทุกร้านกันเลยนะครับพี่น้องนะครับผม เมืองไทยเนาะ อันนี้นะครับผม ในเขตนี้ตลาดนัดนะครับพี่น้อง หลายๆ คนอาจจะรู้นะครับผมว่าตลาดนัดอะไรนะครับ แถวตลาดรังสิตเนี่ยนะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วนะครับ อาหารเยอะมากๆ นะครับผม นี่คือความโปร่งใสพี่น้องนะครับผมเนาะ ของแม่ค้าชาวขายฝั่งไทยเพิ่นนะครับ นี่นะครับผมเนาะ น้ำพริก นี่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ราคาถูกๆ นะครับผม ราคาติดทุกร้านนะครับ นี่ครับผมเนาะ 20 บาทนะครับพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นนะครับ ไส้กรอกนะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะหาอะไรดื่มกันนะครับพี่น้องนะ อันนี้เนาะ นี่นะครับผม ราคานี่แบบว่าเป๊ะกันเลยนะครับพี่น้องนะ ทุกร้านกันเลยนะครับ นี่พี่น้องนะครับผม หมูปิ้งนะครับผม แตงโมก็มีนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับผมเนาะ ราคานี่ต้องเป๊ะทุกร้านนะครับ อันนี้คือฝั่งไทยนะครับ ลูกชิ้นไม้ละ 5 บาทพี่น้อง โอ้ น่าอร่อยเนาะ ชิ้นไม้ละ 5 บาท เห็นไหมครับผม นี่แหละครับผม คือความโปร่งใสพี่น้องนะครับ เห็นปะ อาหารนะครับผม แต่ละอย่างนี่แบบเป๊ะนะครับผม ราคาทั้งป้ายทั้งราคานะครับ โตเบ้อเร่อเท่อเนาะ อันนี้คือแบบความโปร่งใสนะครับผม นี่แหละครับผมเนาะ ทางฝั่งลาวเพิ่นว่าติดเฮ็ดหยังพี่น้องนะครับ เพิ่นว่าติดเฮ็ดหยังเนาะ เพราะว่าอันนี้คือเพิ่นว่าบ่ติดก็ขายไร้เพิ่นว่านะครับผม ถ้าติดไปแล้วนะครับ กลัวคนจะไม่ซื้อพี่น้องนะครับผม กลัวคนไม่ซื้อเนาะ เขาว่าติดไปทำไมนะครับ ติดไปก็แม่ค้า หรือว่าคนลูกค้าจะหนีหมดนะครับพี่น้อง อันนี้คือมุมมองนะครับผม ของหนุ่มลาวที่มาคอมเมนต์นะครับ นี่พี่น้องเลย อาหารนะครับ หลากหลายแฮงครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง มีบะหมี่ บะหมี่ บะหมี่นะครับ โอ้ นะครับผม อาหารหลากหลายกันเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห สิกินหยังครับพี่น้อง อาหารหลายแฮงนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับผมเนาะ อาหารหลากหลายกันเลยครับผม มีน้ำดื่มนะครับผม อันนี้เนาะ มีโอเลี้ยงก็มีนะครับ นี่น้ำอะไรครับ
ข้าวโพด
ข้าวโพดเนาะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับผมว่า นี่มีอะไรนะครับ ใบบัวบก เก๊กฮวย เอาเก๊กฮวยนะครับ เก๊กฮวยแก้วหนึ่ง มีราคาเดียวกันไหมครับ
20 15
เอา 20 ครับ อ๋อ นี่นะครับผมเนาะ นี่ราคานะครับพี่น้อง แก้วใหญ่นะครับ 20 แก้วเล็ก 15 บาท นี่นะครับพี่น้องครับผม นี่ครับ น้ำเก๊กฮวยนะครับผม นี่ครับพี่น้องนะครับผมเนาะ ความโปร่งใสนะครับผม ของแม่ค้าชาวขายฝั่งไทยนะครับผม มาเบิ่งนำกันพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องแต่ละร้านนะครับผม เห็นบ่ เห็นบ่ครับ นี่นะครับผมเนาะ ไส้กรอกนะครับ เบิ่งครับผม ราคาเป๊ะนะครับพี่น้องนะครับผมเนาะ คือแบบทุกร้านนี่โปร่งใสมากๆ นะครับ ถ้าเป็นความรู้สึกบ่าวนุนะ ถ้าติดราคาแบบนี้เนาะ คือมันสะดวกสบายพี่น้องนะครับ ร้านไหนที่ไม่ติดป้ายผมจะไม่ซื้อเลยนะ ถ้าเป็นสมมติว่าผมเป็นคนไทยเนาะ ถ้าร้านไหนไม่ติดป้ายนะครับ ก็คือแบบเราไม่ซื้อเลยนะครับพี่น้อง แต่ว่าฝั่งไทยเขาติดป้ายกันทุกร้านนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศ นี่ครับผม สลัดนะครับเนาะ อันนี้ห้าลูกฟรีหนึ่งพี่น้องนะครับ โอ้เนาะ สินค้านี่แบบ ของกินเยอะมากนะครับผม เห็นไหมครับพี่น้องครับ เนาะ คืออาหารแต่ละอย่างเขาจะติดป้ายกันหมดนะครับ หมูปิ้งพี่น้อง อันนั้นแซลมอนนะครับผม นี่นะครับผมเนาะ คือความโปร่งใสพี่น้องนะครับ เห็นปะ ราคาแบบเป๊ะนะครับ แต่ละร้านละร้านเนาะ คือแบบ โอ้ เห็นบ่ครับผม อันนี้ข้าวมันไก่นะครับพี่น้องเอ้ย ข้าวมันไก่นะครับ มีพิเศษนะครับผม มีธรรมดาเนาะ คือการติดราคาแบบว่า มีทุกร้านนะครับผมเนาะ ที่ฝั่งไทยนะครับ เขาจะติดป้ายทุกร้านเลย ใครไม่พอใจชื้อนะครับผม ก็เลื่อนผ่านนะครับพี่น้องเนาะ คือแบบราคาก็เป๊ะนะครับผม นี่ครับผมพี่น้องเอ้ย หนุ่มลาวคอมเมนต์นะครับผมว่าลูกค้าจะหนีหมดนะครับ ถ้าติดป้ายเนาะ แต่ฝั่งไทยนี่ติดป้ายเขาคือแบบโปร่งใสนะครับ ครับพี่น้องเอ้ย ขนมไทยนะครับ คือตลาดสดเนาะ แบบว่ามีอาหารหลากหลายกันเลยนะครับ เห็นไหมครับผมพี่น้องเอ้ย ผลไม้ ผลไม้รากไม้นะครับผมเนาะ นี่พี่น้องนะครับ เบิ่ง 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 เห็นไหมครับพี่น้อง ด้านนี้เนาะ ป้ายเบ้อเร่อเท่อนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับพี่น้องนะครับผม ผลหมากรากไม้นะครับผมเนาะ ราคาก็เป๊ะนะครับผม เนี่ยนะครับ หวีละ 20 บาทนะครับผมเนาะ อันนี้คือนะครับผม แม่ค้าสาวขายก็โปร่งใสนะครับ ร้านหมูทอดพี่น้องนะครับผม หมูทอดนะครับ เบิ่งราคานะครับ นี่นะครับ ขีดละ 50 นะครับ ขีดละ 3 ขีด 150 นะครับผม คือเป็นเรื่องปกตินะครับพี่น้องนะ ฝั่งไทยเพิ่นจะติดป้ายไว้เลยนะครับผม นี่นะครับผม หนุ่มลาวว่าติดป้ายเบิด แม่ค้าชาวขายฝั่งไทยติดป้ายเบิดนะครับผม ไผสิมาซื้อเพิ่นว่านะครับ ลูกค้าหนีเบิดแล้วนะครับผมเนาะ เพิ่นว่า คิดว่าไม่ติดป้ายลูกค้าจะเยอะนะครับพี่น้องนะ แต่บ่าวนุเชื่อเสมอว่าถ้าติดป้ายนะ คือมันมีความโปร่งใสเนาะ เราจะซื้อร้านไหนเราก็เห็นราคาเลยเนาะครับผมเนาะ คือสมมติร้านนี้นะครับ แก้วละ 20 บาทนะครับ โปร่งใสพอไหมครับพี่น้องเนาะ เราก็ไปซื้อเลยนะครับผม สมมติว่าแม่ค้าโกงนะครับ ว่าแก้วละ 30 ติดป้ายว่า 20 นะครับผม ใครจะกล้าโกงนะครับผมพี่น้องเนาะ แต่บ้านผมเองนะครับ ไม่ได้ติดป้ายไว้นะครับ สมมติว่าเราไปซื้อข้าวกินเนาะ แบบว่าไม่รู้ราคาพี่น้องนะครับ กินเสร็จแล้วเขาบอกว่า สมมติว่าจานละ 50 เขาบอกว่าจานละ 100,000 กีบนะครับพี่น้องนะ เราจะไม่โดนโกงนะครับผม อันนี้คือความสมมุตินะครับพี่น้องนะ แต่ฝั่งไทยนี่เขาติดป้ายกันทุกร้านนะครับ ยอมรับเลยนะครับผม นี่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห นะครับ แม่ค้าร้านนี้ โอ้ ขายดีว่ะแม่ค้าร้านนี้ นี่ครับผมเนาะ พี่น้องเอ้ย ขายหยังแม่ค้า ขายหยังนี่ แม่ค้าพี่น้องเอ้ย แม่ค้าฝั่งไทยพี่น้อง แม่ค้าฝั่งไทยนะครับ ขายข้าวผัด ข้าวผัดปูเนาะ นี่ครับผม ป้า พี่น้อง อาหารหลายนะครับ เบิ่งครับ ราคานี่ โอ้โหเนาะ คือติดกันทุกร้านนะครับผม เห็นไหมครับพี่น้องนะครับ อาหารหลากหลายเลยครับ นี่นะครับพี่น้องนะครับ แตงโมนะครับ โอ้โห น่าอร่อยมากเลย 50 บาทนะครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ย อาหารนะครับผมเนาะ หลากหลายนะครับ อาหารหลากหลายกันเลยครับผมพี่น้องเอ้ยนะครับ เบิ่งกันครับพี่น้องนะครับผมเนาะ ตลาดเมืองไทยนะครับ ติดป้ายทุกร้านนะครับผม แต่ครึกครื้นนะครับผมพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ คนนะ เดินตลาดนะครับ อันนี้ตลาดเล็กนะครับผม ตลาดสดเนาะ แต่ว่า เห็นไหมครับผม ทุกร้านเป็นติดราคาหมดเลยนะครับผม อันนี้คือฝั่งไทยนะครับผมเนาะ การค้าขายเพิ่นนะครับผม นี่แหละครับ อยากให้หนุ่มลาวได้เบิ่งพี่น้องนะครับผม ว่าราคาเห็นบ่ ติดป้ายบ่เลอะเทอะนะครับผม แต่ลูกค้าพี่น้องเอ้ย เรียงคิวนะครับ เรียงคิวเรียงแถวกันซื้อนะครับผมเนาะ ความอร่อยนะครับผม ติดป้ายคือความโปร่งใสพี่น้องนะครับ ความโปร่งใสเนาะ คือแบบ สมมติว่าผมจะซื้อนะครับผมเนาะ เนี่ย เห็นราคาแล้วผมรู้เลยว่า ขีดราคาเท่าไหร่นะครับ หมูเนาะ ขีด 1 ขีดราคาเท่าไหร่นะครับผม นี่คือความโปร่งใสนะครับ ใครที่จะโกงนะครับ แม่ค้าสาวขายจะโกง หรือว่าจะคิดราคาแบบเกินราคานะครับผม ก็โกงไม่ได้นะครับพี่น้องนะ อันนี้คืออยากให้หนุ่มลาวที่มาคอมเมนต์นะครับ ว่าติดป้ายทำไมนะครับ เสียเวลานะครับผมเนาะ บ่าวนุอยากให้ดูนะครับว่า นี่นะครับผม เสียเวลาอะไรนะครับผมเนาะ คือแม่ค้าสาวขายเขามีความโปร่งใส มันถูกแล้วนะครับผมนะ มันถูกแล้วนะครับ เห็นบ่พี่น้องนะครับ เรียงแถวกันซื้อเลยครับผม นี่ครับผมเนาะ นี่คือเมืองไทยพี่น้องนะครับผม นี่คือเมืองไทยนะครับผม เพิ่นติดป้ายทุกร้านนะครับ หนุ่มลาวเบิ่งเอานะครับผมนะ ที่มาคอมเมนต์นะครับ อันนี้คือความโปร่งใสนะครับ ทุกร้านเขาทำกันแบบนี้นะครับผมพี่น้องครับผม โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่มาติดตามรับชมครับพี่น้องเอ้ย เอาจากลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ